หลังจากที่ปลัดกระทรวงดิจิทัลนะครับออกมาเปิดเผยว่ากระทรวงได้ยื่นคำร้องไปที่ศาลนะครับเพื่อให้พิจารณาปิด VoiceTv ในส่วนของออนไลน์นะครับซึ่งล่าสุดพบว่าศาลได้มีคำสั่งออกมาแล้วนะครับก็ส่งไปถึงสถานี VoiceTv ให้ยุติการออกอากาศผ่านทางช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะครับส่วน Voice เองก็ออกแถลงการมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าณขณะนี้ยังไม่ได้รับเอกสารคำสั่งดังกล่าวจากศาล เมื่อยังไม่ได้รับก็น่าจะหมายความว่ายังคงทำหน้าที่ต่อไป แล้วก็ยืนยันนะครับว่าในสิ่งที่ได้ทำมาโดยตลอดนั้นเป็นเจตนารมณ์ของการเป็นสื่อสารมวลชนไม่ได้เลือกปฏิบัติไม่ได้สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะครับคำแถลงข่าวแบบนี้ของ VoiceTv หลังจากนี้ก็ต้องจับตาดูปฏิกิริยาของกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็สังคมด้วยนะครับเพราะว่า Voice เขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับเอกสารคำสั่งจากศาลโดยหลักเลยนะครับถ้าพูดแบบนี้หมายความว่าถ้ายังไม่ได้รับเอกสารคำสั่งก็จะยังไม่มีการปิดนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือท่าทีล่าสุดของ Voice ที่ออกเป็นแถลงการณ์ ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีภายหลังจากการ ประชุมครม.เสร็จนะครับได้ออกมาแถลงข่าว แล้วก็พูดชัดเจนนะครับว่าต้องการพูดคุยกับสื่อมวลชนโดยบอกออกเป็น2เรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าตอนนี้ได้แจ้งไปยัง ตำรวจซึ่งเป็นหัวหน้าชุดตามพรกฉุกเฉินที่ประกาศเนี่ยนะครับ บอกว่าหลังจากนี้ให้ทบทวนหน่อย หลังจากนี้ให้ทบทวนการออกคำสั่งในลักษณะการปิดสื่อการตรวจสอบการคัดกรองสื่อ ให้ทบทวนใหม่ ใช้คำว่าให้ทบทวนใหม่นะฮะหลังจากนี้แต่อันไหนที่ดำเนินการไปแล้ว อันไหนที่ดำเนินการไปแล้ว นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าก็เป็นไปตามนั้นซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ มีความจำเป็นโดยบอกว่า สำหรับกรณีที่มีความจำเป็นต้องดำเนินการจริงๆก็เช่น เป็นการล้ำเส้นใช้คำว่าแบบนี้นะนำเสนอข่าวแบบล้ำเส้นบิดเบือน มีเจตนาที่ไม่ดีต่อประเทศชาติอันนั้นบอกว่าจะลงโทษแต่ว่า อย่างที่ผมบอกครับใช้คำว่า ได้ขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยทบทวนหน่อย ว่าอย่าได้ถึงขนาดที่จะดำเนินการในแบบเดิมแต่แบบเดิมที่ดำเนินการไปแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น ส่วนสื่ออื่นๆนั้นณขณะนี้นะครับยังมีอีก3สื่อนะครับ ที่รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเนี่ยบอกว่า กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นการพิจารณาของศาลหรือว่าเป็นการพิจารณาของกระทรวงดิจิทัลเองนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดและเป็นการขยับ ครั้งสำคัญของข่าวสารในวันนี้ซึ่งก็น่าจะมี reaction ออกมาจากกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างแน่นอนนะครับ